คือไม่ใช่
เมื่อกี้คุณเผยลิ้น
ไม่ไม่เมื่อกี้สล็อตเผลอตอบ
นั่นคือลิ้นไก่สั้นแล้วไงไม่ไม่ไม่
ไม่ผมไม่เคยเป็นหัวห้องไงผมไม่รู้ว่าเลือกอะไรยังไง
ก็หนึ่งแล้วไงหนึ่งกระทงไว้ก่อนไง
เออ
Innocent ฮะ
ผมด้วยครับ
เอ้ยพูดตามพูดตาม
ไอเองแล้วเรียนพี่เหรอฮะ
ไม่ใช่ผมก็บอกไง
ฮะไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยเองแล้วเรียนพี่ใช่ป่ะพูดไปดิ
ให้ทุก เขาจะได้เชื่อใจผมไงเหมือนพี่อ่ะ
ไม่คือคือเราพูดเราเราอะต้องพูดถูกตาไงเพราะเพราะอุ้ยโห นิวเทลล่าตกอ่ะ
ตอนนี้พี่จะได้เชื่อผมไง
อินโน
What is this place?
หืมเกิดใกล้ๆเลือดเลยอ่ะน่าอึกมาก
ไปดึงนะอันนี้ตก ผมได้เข็ม
โคตรสวยปืนเนี่ย
อื้อหือ ไอ้ยเมื่อกี้ใครพูดอะไรวะไอ้ที่
ทำไร
ไอ้ที่แบบว่าไม่ไม่ไม่อะไรอะ
เก็บได้แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
สล็อตสล็อต
I found a
เอาเหรอ
อย่าไปฆ่ามันนะ
tracker.
อืมก่อนนะ
อย่าไปฆ่ามันนะเลี้ยงมันไว้เลี้ยงมันไว้เป็นแผนเลี้ยงมันไว้มันจะได้ดูแบบว่ามันไว้คนกินไอ้โบจะได้โหวต
ไอ้สัตว์
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เอาจริงป่ะสล็อตอะ เผลอเผลอพูดป่ะน่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมพี่
อันนี้
จริงๆจริง
พี่นี่พี่พี่นี่อย่าเพิ่งคิดเยอะนะเดี๋ยวรู้
โอเคโอเค
แน่ใจเหรอคุณสล็อต
อย่าบัง
ๆแน่ใจครับ
เฮ้ยคุณโบติดตามคุณสล็อตไว้ก่อนดิไอ้อันนี้คุณโบผมเป็นคุณโบเด้อ
เอ้ยเลือดหายเลือดหายพี่
ตรงไหนหายตรงไหนหาย
ไหน
เก็บดิ
คนไหนก็จะคืออยู่คุณสล็อต
ตรงไหนตรงไหน
ยี่สิบวิยี่สิบ
I found a
อันนั้น
เอ็ดวิ
camera.
แน่นั่นแน่คุณสล็อต report เองวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใช่หรอ
ยี่สิบพี่จริง
ใจผมป่ะ
เอ้าเมื่อกี้
มีใครเชื่อใจผมป่ะมีใครเชื่อใจผมป่ะ
เนี่ยมีคนอยู่ในห้องนี้คนหนึ่ง
เมื่อกี้
มีใครเชื่อใจผมป่ะ
เมื่อกี้ดิน
มีใครเชื่อใจผมป่ะ
ดิน แล้วก็ยูแล้วก็สล็อตอยู่ตรงนี้
พี่
ที่เดินออกมาตรงเนี้ย
พี่มอสพี่มอสพี่มอสมานี่พี่มอสมานี่พี่มอสมานี่
ฮะ ฮะ ทำไม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร
เทพเหรอ
เขาเข้ามาในไม่
เดี๋ยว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 
อ๋ออยู่ดีๆ
ไม่ไม่เดี๋ยวสี่หนึ่งเออพี่ดินเนี่ย
ๆเอ้า เอ้าอะไรเนี่ยพี่
เขาเขาวิ่งมาในห้องเราคนสุดท้ายเลยพี่แล้ววิ่งมาทางที่ไอ้สล็อตบอกด้วย
อะไรผมอยู่ในห้องกับคุณโบ
เดี๋ยวเขารู้
เอ้า
เออ
เดี๋ยว
อะไร
ไอดินอยู่ในห้องกับโบ
เมื่อกี้ที่เลือดหายนะ
คืออะไรคือร้อนตัวอะไร
มีแค่สองคน
ไม่เพราะว่าผม
เอ้ยสามสามคนสามคนเมื่อกี้
ผมมากดกล้องอยู่กับพี่มอส
เพราะเพราะพี่พี่ห้องมาเจอโบใช่ไหมที่ตามหลังโบมา
อืม
แล้วก็ยี่สิบวิไม่มีทางที่เป็นผมได้
แต่พี่นิงหายไปไหนตอนนั้น
เอ้าอยู่กับดินนี่ไงข้างหลังดินอะดินหายไปดิ แล้วดินเดินตามหลังมาดูได้นะเลือดไม่หายนะ
ไอผมเพิ่งเกิดอ่ะผมไม่รู้
เมื่อกี้ผมมากดกล้องอยู่กับพี่มอสสองคนแล้วพอไอ้ พอไอ้สล็อตกดอ่ะพี่ไอ้พี่ดินเนี่ยวิ่งเข้ามาทางประตูนั้นอ่ะ
ผมดูเลือดให้ผมดูเลือดให้
ทางประตูนั้นอ่ะ
น้อง
เออผมขอติดแท็กไว้หน่อยแล้วกันนะถ้าผีไม่แปลงร่างคือรู้รู้อยู่ คือสล็อตอยู่ไหน
ไม่รู้กูอยู่กับพี่มอนแล้วพี่มอนของคน
เนี่ยผมอยู่หลังพี่น่ะ
หืม
อื่นได้ปะ
เฮ้ยผมเออ
หืม
มันให้ของคนอื่นได้ปะ
อืมไม่ได้ไม่ได้
แล้วหน้าเลือดที่หน้านี่คือทำไงต้องแก้ไง
เลือดที่หน้าคือยังไง
มันมีเลือดตรงจอ
ต้องหาเลือดแถวพื้นนะพี่ต้องหายาแถวพื้นอะ
ถุง ถุง ถุงเลือดเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันมีเลือดเคลื่อนจอต้องแก้ไง
อ๋อต้องต้องกิน
ต้องกิน
ต้องกินตรงพื้นอะ
หาหาเฮลอะ
หาหาหาตรงพื้นอะ
ใช่ใช่
มันจะมีให้หา
โอเคหาละหาละ
กล่องกล่องกล่องหิวอะ
ไปละเอาเลือดหายอ๋อเหมือนอันเดิมอันเดิมไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไอ้กล่องไม่วางอยู่ที่พื้นใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแปลงร่าง
เฮ้ย ยังไม่ต้องฆ่าใครใช่ปะ
อืมผมว่างั้นนะ
โอเคโอเคโอเคตามน้ำไปก่อนเพราะว่าให้มันสงสัยสล็อตด้วย
เออ เฮ้ยถ้าผมจะวัดใจเลยดีเพราะแบบแบบแบบไม่ผมก็อายุตรวจอะแต่เขาจะได้ผมก็โชคดีอะ
อย่า
แต่ถ้ามันตรวจก็
อย่าอย่าอย่าลืมไอโบนะไอโบมันสงสัยมอสอยู่นะ
ยังไงดีอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนียนๆด้วย ออกออกออกรีบออกคนแรกเลยจะได้เออ
ออกมาละ
<coughs> ใครครับ
มันไม่แปลงอะ
เออผีไม่แปลงนะแต่ผี
ไม่แบ่งร่างเลย
แต่ผีเดินตามมาหรือเปล่านะ
บอกตัว
เดี๋ยวที่
ไม่ไม่ตอนเนี้ยปัญหากูจะไม่ได้ลง
ที่
ไม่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 แต่ผมติดแท็กไว้ที่คุณสล็อตอะสล็อตไม่แปลงร่างเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครออกอ๋อตกใจใครออกมา
ผมบอกบอกบอก
ไม่รู้ผมขอไปทำ quest ก่อนผมไม่มีของเลยตอนเนี้ย
ออก
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเสียงกระอักเลือดที่ไหนวะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออเสียงเหมือนเสียงเหมือนกินเลือดอะ
ไม่ใช่ผมนะผมอยู่กับใคร
อยู่กันสามคนตรงนี้
อืมงั้นผมรู้สึกทำแม่งทำแม่ง อืม
ไม่ผมเหยียบให้ผมเหยียบให้
เดี๋ยว มันเป็นถุงเลือดหายปะ
ตอนที่เราวิ่งมาไม่เห็นผมไม่เห็น
ยังไม่มียังไม่มี
ห้องกลางก็ไม่ห้องกลางก็ไม่
หาอยู่
ผมเหยียบให้ใครไปเก็บอ่ะ
จะให้ผมบอกเป็นไม่เป็น อ่ะเอามาปรึกษากันเลยอะ
ห้ามบอกเป็น เข้าใจปะถ้าบอกเป็นมันจะรู้
ให้ใครตรวจ
ตรวจสล็อตกันดิก่อน
หืม
ตรวจสล็อต
ก็คือคือตอนนี้ที่อยากให้ตรวจนะ
อยากตรวจโบมากเลย
หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สล็อตอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นอะ
อ่าตรวจผมก็ตรวจได้เลย
เอ้ยโบเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ
หรือ หรือ
มี
โบโบ
ว่าตรวจ
อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดินเดินคนสุดท้าย
หรือว่าตรวจอยู่เอาเอาปะล่ะ
ตรวจผม
หรือใคร
เบอร์เดิน
ก็ได้
โบเดินมาคนสุดท้ายขอดูนะ
ผมสบายใจอยู่แล้วตรวจได้เลย
ผมว่าพี่ยูไม่น่าไม่น่าเป็นนะพี่
นั่นน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าสล็อตไปตรวจอยู่ งั้นอะ
เดี๋ยวพี่กินเลือดพี่กินเลือดเลย
ให้ผมไปตรวจเหรอ
เออถ้างั้นไปตรวจอยู่ดิ ตรวจอยู่เลยไม่นี่ส่งมาเดี๋ยวรู้
อ่าตรวจมา
เออตรวจอยู่เลย สุดไม่สุดถ้าไม่เป็นอ่ะก็มีแค่
เดินกลับไม่ได้แล้วกินเลือดไปแล้วเดี๋ยวมันเดินออกมา
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็น
เดี๋ยวมันรู้มันกินเลือดแล้วไฟดับเลย
เอาแล้วมีคนหายนะนี่
บอกแล้วไม่เป็น
ไม่ไม่ไม่คือนี่มาดูเสาเพราะเพราะว่าไอ
พี่เด็กเทพไปไหนอะ
อะไรเนี่ยผมอยู่เนี่ยคุณนิก
โบเดินมาคนสุดท้าย
เออ
หาย
คุณนิก
พี่นิกอะ
คุณนิกไปไหน
ไม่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 คือนี่
อ๋อเออ
เออ
มาดูเสาเพราะว่าไอโบเดินมาคนสุดท้าย
เออเราไม่รู้เลือดหายเปล่าเราไม่รู้
อ๋อ
ใช่
เลือดดิแต่เลือดหายใช่เลย
นี่ไงเลือดเลือดหายเลือดหาย
ยังไง
เอาไป
ยังไงพี่พี่พี่วอส
เริ่มหาย แต่มันมันวิ่งอ้อมตรงเนี้ย
ไม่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 ตอนขึ้นเท่าไหร่ส่วนถ้ามันนานแล้วก็
อุ้ยมันนานแล้วพี่นานแล้ว
พี่นิกใครวิ่ง พีพีเอ็มอ่ะ
เท่าไหร่
มันไม่บอกพี่
โอ้หนึ่งนาทีแล้ว
เอ้ยเลือดหายอีกเลือดหายอีกพี่
เลือดหายอีกอันหนึ่งตรงนี้
อ่าพี่ว่าพี่ว่าใครอ่ะพี่พี่วอส
เรียบร้อย
มีคนวางแผนแล้วด้วย
ใช่เลยผมว่าใช่เลย
พี่นิกเป็นวะน่ะ
พี่นิกมาเนี่ย
บ้าไม่ใช่
ใช่เลย
ที่เมื่อกี้ที่เดินออกมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยอย่าอย่ามั่วนะ เดี๋ยวกูจะยอมตายนะกูจะกินสักคนสองคนนะ
ไอ้โบปะเนี่ย
ร้องกูอีควาย
โอเคเดี๋ยวผมจะบอยพี่นะแต่พี่แต่พี่กินเลยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกินละ
ว่าใครใครเป็นก็
คุณโอเคป่ะค่ะ
พี่ว่าพี่มอสไง
นี่ไงใครเนี่ยพี่มอสเป็นผมเห็นกระดกเลยผมเห็นกระดกเลยพี่
ฮะอะไรอยู่ตรงนี้ก็ดุ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่
พี่นิก
อืมโอเค
เขาบอกมาแล้วนะคนแรก
ใครเสื้อสีน้ำเงินนะพี่สีสีสีน้ำเงินนะเป็นสีน้ำเงินเป็น
พี่นิกเป็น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 พี่มอสพี่มอสพี่นิกเป็น
พี่นิกเหรอ
ใช่ใช่เสื้อสีน้ำเงินนะเป็นผมเห็นกระดกเลือดเลย
โอเค
ชีวิตเกมเหรอ
เมื่อกี้มาอยู่ดีมาโวย
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
พี่เฉยเลย
นี่ไง
ไม่ไม่
งง
เอ้า
ไม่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 สรุป เดี๋ยวนะ
อ่า ผม
พี่นิกชัวร์แล้วหนึ่งอ่ะตอนน่ะ
โอเค
ใช่ใช่ใช่พี่นิกเป็นพี่นิกเป็น
พี่นิกชัวร์ละหนึ่ง
มามาซ้ำหน่อยพี่มาซ้ำหน่อย
ชัวร์ละ แป๊บแป๊บแป๊บมาอยู่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอ้ยไม่ทันหาเลย เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่นิกเรายิงสล็อตได้เลยยิงเลยยิงเลย
เกมแห่งชาติ
เฮ้ยใครยิงผมอ่ะ
ขอโทษครับ
อ้าวโห
คนเหลี่ยมแห่งชาติสองคนแล้ว บอกว่าแล้วพี่โบพี่โบวิ่งไปหาพี่มอสอะพี่โบวิ่งไปหาพี่มอสแล้วพี่มอสเห็นยืนเฉยๆอะคือพี่มอสอะจับมองอยู่ว่าใครอยู่ไหนบ้างเว้ย
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
แหม
พี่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 ไม่ได้นั่นอยู่ไหนบ้างพี่เดินมาเพื่อพี่จะไอพี่อยากจะดูว่าว่าไอเครื่องตรวจอยู่นี่ไหมแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เครื่องตรวจนี้จริงๆเครื่องตรวจอยู่ตั้งแต่แรก พี่พี่เอพี่อยากจะมาตรงเครื่องตรวจ
ไม่ให้ก่อนไฟดับอะ
จะยืนดูไว้เฉย
ไม่ก่อนไฟดับนะ
ก็ใช่ก่อนก่อนไปจับที่บอกว่าที่ที่สารบอกว่าพี่หมอกินเลือดเลือดต่อหน้า
ใช่พี่ปะ
หึ
กูกูนี่กิน
ใช่พี่ปะ
ไม่พี่ไม่ได้กินพี่ยืนอยู่เฉยเพราะเพราะพี่อยากรู้เฉย
ไม่พี่โบอะที่โบที่ก่อนที่ก่อนไฟดับอะพี่โบบอกว่า พี่โบบอกว่าที่ที่อยู่ในห้องที่มันโถงโถงกว้างๆอะ
พี่จริงๆอ่ะพี่ไม่ได้ยืนเฉยนะพี่อ่ะพี่อ่ะเดินมาก่อนโบแล้วก็พี่ก็มาหยุด
ใช่โบอะรู้ว่าพี่อยู่อะเพื่อพี่มองตำแหน่งเว้ยแล้วโบก็แล้วแล้วแล้วพี่พี่มอสก็ถามว่าใครเป็นโบก็เลยบอกว่าพี่มอสไงเป็นแล้วโบก็วิ่งหนีไปเลย
อีกคนเลยไหมครับ
เพราะว่ามันมองตำแหน่งอยู่ไง
เก เอาแค่หลุดอีกอะ
แต่ว่ามอนไม่ได้กินเลือดเลยนะนี่
ผมหลุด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 
เออใช่
กินคนเดียว
รถปล่อยจัง
ปัญหาที่ยิงไอโบคืออะพอออกมาตู้ได้รู้แล้วว่าข้างหลังมีผีอีกตัวนึงอยู่ข้างใน
ปัญหาคือม คือรู้ว่าผมมองตำแหน่งเนี่ยนะ
ใช่พี่มอสจะ
ใช่เหรอ
มองตำแหน่งตอนตอนที่ไฟก่อนก่อนไฟจะดับทุกครั้ง
โอเคโอเคโอเค
ถ้าพี่มอสเป็นผีอะ
อ่าเดี๋ยวผมค่อยผมจะคอยดูแล้วกันนะ
โบ โบเลยโบเลยบอกบอกพี่มอสไปว่าเออพี่มอสเป็นเนี่ยแล้วโบก็วิ่งหนีไปเลย
เอ้ยแต่จะบอกว่าผีไม่ได้สุ่มนะ